นายกล้วยหอม สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไทยยูเนียน กรุ๊ปปูด ราคาหุ้นไทยยูเนียน กรุ๊ป หรือ ที ยู วานนี้ปรับตัวขึ้น สามจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ วอลุ่มซื้อขายมาแบบ ปูดหนาแน่นแปลกทั้งที่ก็แจ้งงบการเงินไตรมาสสามปีนี้มาหลายวันแล้ว วันนี้โปรดติดตาม อี เอ็ม พี ไอ อาร์ อี จำใจเหี่ยว นายกล้วยหอม มองหุ้น มองราคา อี เอ็ม พี ไอ อาร์ อี วานนี้ จำใจเหี่ยวเฉา บน ราคาขาย พี พี ตั้งไว้ หนึ่งบาท ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น นัดจ่ายเงิน สิบห้า ธันวาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสิบแปด จากนี้ก็ขี่ม้า เรียบค่าย เอส เอ็ม โอ ทำดีที่สุดแล้ว เอส เอ็ม โอ แจ้งปรากฏ ทายาทเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ย้ำเป็นการวางรากฐานธุรกิจในอนาคต ต่อยอดการเติบโต ย้ำผู้ถือหุ้นใหญ่ผู้บริหารล็อกกับหุ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝั่งเกมหุ้น วานนี้ก็ถือว่าทำได้ดีที่สุดแล้ว วันนี้รบต่อสู้ต่อไป โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมที่ HOONINSIDE ดอท คอม